สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาพบกับโศภิตาไม้มงคลอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เป็น อี พี ที่หนึ่งค่ะสำหรับการอัปเดตราคาต้นไม้กันนะคะ ของอ่าพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ วันนี้เรามาอัปเดตราคาณวันที่ ยี่สิบ ตุลานะคะโศภิตาจะพาท่านผู้ชมมาอัปเดตต้นแรกกันเลยนะคะ นางกวักใบโพธิ์ด่างขาวอัลโบ้ค่ะ ราคาล่าสุดณวันนี้เลยค่ะ วันที่ ยี่สิบ ตุลานะคะ ราคานี้เป็นราคาซื้อขายที่ตลาดต้นไม้ ตะพงจังหวัดระยองนะคะ เป็นราคาขายไซส์ที่เป็นไม้แยกกอค่ะ ปลูกอยู่ในกระถาง สิบ นิ้วนะคะ ราคา แปดร้อยถึงหนึ่งพัน บาทค่ะ ขึ้นอยู่ที่ฟอร์มกอนะคะ เพราะบางกระถางค่ะ ก็จะมี สามยอด สองยอด แล้วแต่ทรงพุ่มและฟอร์มกอของเขานั่นเองค่ะ สำหรับนางกวักใบโพนะคะ ถือว่าเป็นว่านมงคล ไม้มงคลที่น่าปลูกมากๆค่ะ เป็นไม้ที่ปลูกง่ายขยายพันธุ์ง่ายด้วยนะคะ ปลูกประดับบ้านร้านค้าเพื่อเป็นสิริมงคลได้ คนโบราณเชื่อกันว่าหากบ้านหรือว่าร้านค้านะคะ ปลูกต้นนางกวักไว้บริเวณหน้าบ้าน หรือยกกระถางค่ะ ปลูกในกระถางก็ได้ ปลูกเป็นแปลงก็ได้นะคะ ปลูกกระถางก็ยกไปตั้งหน้าร้านนะคะ จะช่วยเรียกทรัพย์ เรียกสิ่งดีๆเข้าหาเจ้าของนะคะ สำหรับนางกวักใบโพค่ะ มีชื่อเรียกที่แตกต่างกันหลากหลายชื่อมากๆเลยค่ะ ก็จะมีชื่อเรียกเช่น นางกวักนะคะ นางกวักใบโพ ว่านกวักสีมหาโพธิ์ ว่านทรหด ว่านเศรษฐีใบโพนะคะ ส่วนขนาดทรงพุ่มและความสูงของนางกวักใบโพค่ะ มีความสูงได้ประมาณ ห้าสิบถึงเก้าสิบ เซนติเมตรกันเลยค่ะ ความกว้างของทรงพุ่มก็เช่นกันค่ะ กว้างประมาณ ห้าสิบถึงเก้าสิบ เซนติเมตรเช่นกันค่ะ ลำต้นและเง่าใต้ดินนะคะ ช่วยในการแตกกอค่ะ เป็นไม้ที่แตกกอได้ง่ายมากๆค่ะ ก้านใบอวบน้ำ ใบเป็นใบเดี่ยวนะคะ มีลักษณะรูปหัวใจค่ะ ส่วนปัญหาที่พบนะคะก็จะเป็น เพลี้ยแป้งและไรแดงนะคะ ท่านผู้ชม แสงแดดที่ กวัก นางกวักชอบที่สุดก็คือเป็นแสงแดดช่วงเช้านะคะ ไปถึงเที่ยงค่ะ ถ้าเป็นช่วงบ่ายแดดแรงค่ะ จะทำให้ใบน้องไหม้ได้นะคะ และนี่ก็เป็นราคาล่าสุดของนางกวักใบโพนะคะ ที่โศภิตานำมาแบ่งปันนะคะ พาท่านผู้ชมคลิปหน้าค่ะ โศภิตาจะพาไปอัปเดตไม้ชนิดไหน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับโศภิตาด้วยนะคะ วันนี้คลิปนี้ค่ะ โศภิตาลาไปก่อน ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ